กระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้กับวีโก้โฉมหน้าแชมป์นะคะสำหรับโฉมนี้นุ่นบอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ด้วยกับราคาดีแถมยังออกรถฟรีดาวน์และที่สำคัญผ่อนเบาๆ สบายกระเป๋ามีอยู่จริงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตามหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะคะ นุ่นบอกเลยนะว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถออกรถนะคะฟรีดาวน์เริ่มต้นที่0 บาทได้เลยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศ ก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลย ก็เป็น Toyota Vigo โฉมหน้าแชมป์ 2.5 ตัว E Prerunner Double Cab นะคะรถปี 2013 เกียร์ออโต้กับราคาค่าตัวนะคะ 379,000 บาท ลูกค้าประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 ปลายเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเลขไมล์นะคันนี้จะอยู่ที่ 200,000 กว่าโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลย เดี๋ยวนุ่นนะคะจะพาเดินดูในส่วนของรายละเอียดตั้งแต่ด้านหน้ากันนะคะสำหรับวีโก้โฉมแชมป์คันนี้นะคะ มาในโฉมปี 2013 นะคะ ซึ่งด้านหน้านี้เลย เอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมแชมป์เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวจมูกนั่นเอง ซึ่งจะเป็นตัวระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านี่เลยค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนนะคะ 3กไก่ททง 9346 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ไฟหน้านี่เลยค่ะ โอ้โห ไฟหน้า multi reflector นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ ชุดโคมไฟนุ่นให้ดูใกล้ๆเลย ไซส์ไมล์วิ่งสภาพดีมากๆนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย มาต่อกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อนี่เลยค่ะสำหรับล้อนะคะจะได้เป็นล้ออลลอยนะ standard เดิมโรงงานสภาพดีมากค่ะ ไม่มีรอยขูดรอยขีด หรือว่าปีนฟุตบาทแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ และนี่เลย รหัสยาง 265 นะคะ 65R17 นะคะ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของตัวรถคันนี้เลยนะ นี่ยางสัปดาห์ที่ 36 ปี 2024 นะคะ ได้เป็นยางบริสโตนทั้ง 4 เส้นเลยนะคะหน้ายางยังลึกดอกยางยังเต็มนะคะใช้อีกปี 2 ปีค่อยเปลี่ยนก็ยังได้ ในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อนุ่นให้ดูเลยนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติ ช่วงล่างก็ยังนิ่มนะคะ เครื่องเกียร์นะคะก็ยังปกติ เห็นบันไดด้านข้างไหมคะ นี่ยังสภาพดีสมบูรณ์นะคะ ตรงๆแบบนี้เลยไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวเลยนะคะ มีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านแก้ม อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขาเนี่ยคือ Hilux นะคะ เครื่องยนต์ VN Turbo เลย ตัวรถคันนี้นะคะยังไม่ได้มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะหรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะก็ติดตั้งให้ฟรีนะคะรอบคันเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะส่วนตัวกระจกมองข้างนะคะตรงนี้เนี่ยฝาครอบตรงนี้นะคะจะทำมาจากวัสดุโครเมียมเนาะมีไฟเลี้ยวนะคะตรงนี้เนี่ยทั้งพับและปรับนะคะก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าตัวกระจกนะคะด้านข้างทุกบานจะมีสัญลักษณ์ของ Toyota ติดไว้แบบนี้นะแปลว่ากระจกเดิมโรงงานไม่แตกไม่เปลี่ยนมีสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็ติดตั้งจากโรงงานส่วนมือเปิดประตูด้านนอกตรงนี้นะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมทั้ง4บานเลยเนาะ ภายนอกเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ทองนะคะแต่ภายในนี่เลยค่ะได้เป็นโทนสีดำนะคะดูที่แผงประตูด้านในสีโอ้โหนุ่นบอกเลย รถปี 2013 แต่ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีสภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะใครได้คันนี้ไปนุ่นบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยเห็นไหมคะน็อตประตูก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแกะเลยนะคะเม็ดอาร์คต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้นะอยู่ครบเลยนะคะนี่ให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยเห็นไหมคะน็อตประตูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะใครได้คันนี้ไปนะคะราคาดีๆแถมยังผ่อนเบาๆนะคะ มาดูกันอีกหนึ่งประตูนะคะนี่เลยเห็นไหมคะตัวโครงสร้างนี่โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะสีเดิมนะคะอาจจะมีการเก็บงานสีมาบ้างก็ตามอายุการใช้งานของเขาเลยนะคะแต่ว่ารับประกันเลยนะคะว่าไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเรารับประกันโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนี่ค่ะ ให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านในเห็นไหมคะนะมีการพ่นกันสนิมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะตัวยางก็ดอกยางยังเต็มหน้ายางยังลึกอยู่เลยนะคะยางบริสโตนทั้ง4เส้นเลยเนาะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ Prerunner ติดไว้ให้ถึง2ข้างเลยนะคะ นี่เลยเห็นไหมชุดโคมไฟท้ายนะคะค่อนข้างใสใหม่มากๆเลยนะคะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเนาะทุกอย่างก็ยังใช้งานได้เป็นปกติตกแต่งตัวอักษรโครเมียมด้านท้ายนี่ก็จะเป็นแบรนด์ของเขานะคะไฟเบรกดวงที่3แล้วก็นี่ค่ะมือเปิดด้านนอกนะโครเมียม ตัวอักษรโครเมียมเนาะ Hilux นะคะเป็นรุ่นย่อย 2.5 ตัว E นะคะมาในโฉมวีโก้หน้าแชมป์นั่นเองส่วนตัวกันชนด้านท้ายนะคะนี่เลยอลูมิเนียมเนียนกริบเลยนะคะไม่บุบไม่เบี้ยวเนาะเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะอ่ะไปดูกันต่อนะคะในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์เนาะนี่ค่ะในส่วนของแม็กไลเนอร์คันนี้นะคะได้เป็นของ Carry Boy เลยนะคะนี่โอ้โหนุ่นบอกเลยแบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ดังเลยของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะแม็กไลเนอร์นะคะโดยรวมนุ่นบอกเลยว่าสภาพ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะคะและนี่จะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างนะคะให้ดูกันอย่างละเอียดเลยนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจและนี่ค่ะเห็นไหมรอยซีลทางมะพร้าวก็เป็นสีเดิมๆนะคะ เห็นไหมตะเข็บสีทุกอย่างค่อนข้างชัดเจนเลยเม็ดอาร์คนะคะ detail รายละเอียดต่างๆจากโรงงานพวกนี้ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวนุ่นมุดให้ดูในส่วนของตัวช่วงล่างกันเห็นไหมคะ มีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะนี่ค่ะช่วงล่างเขาก็พ่นกันสนิมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องยนต์เกียร์นะคะก็ดีเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองนะคะเห็นไหมและสีนะคะสีนี่บอกเลยเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วปรับสภาพพร้อมตั้งขายเลยใครที่สนใจบอกเลยรีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของออปชันแล้วก็รายละเอียดภายในกันนี่ค่ะแผงประตูด้านในเนาะจะเป็นโทนสีดำมือเปิดตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะนี่เลยตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้า4บานแต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับคนขับนั่นเองค่ะ ให้ดูในส่วนของหัวน็อตประตูฝั่งนี้นี่ค่ะเราจะรีวิวกันอย่างละเอียดเลยนะพี่ๆจะได้ชมแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างชัดเจนเลยนะคะนี่ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะนั่นก็คือไว้สำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยน channel ได้เลยมีแอร์แบ็กให้ด้วยเนาะ นี่ค่ะคันนี้นะรถปี 2012 ไม่ใช่คันนี้รถปี 2013 ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ 221,208 กิโลซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงรับประกันนะคะไม่เขี่ยไม่กอไมล์แต่อย่างใดเลยเนาะและในส่วนของตัวเครื่องเสียงนี่เลยตรงนี้ standard เดิมจากโรงงานเลยนะคะสามารถ ฟัง CD วิทยุ FM AM ก็ได้แล้วก็จะมีช่องนะคะไว้สำหรับเสียบสาย USB AUX ให้ด้วยอ๋อตัวนี้นะเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะส่วนตัวระบบแอร์เนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบอนาล็อกซึ่งสามารถปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิตามใจชอบได้เลยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ โอ้หัวเกียร์สภาพดีนะเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีเลยเนาะส่วนตัวเบาะนะคะเบาะหนังสีดำนะตัวนี้ก็ทำปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะหนังตึงๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมใช้งานและยิ่งได้เบาะหนังสีดำนั่นบอกเลยว่าดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยเนาะส่วนรายละเอียดตัวประตูนี่ให้ดูก่อน หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะสติกเกอร์นะที่มาจากโรงงานพวกนี้ก็อยู่ครบนะหัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะมาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังเห็นไหมคะก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้ามาให้เรียบร้อยนะคะตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเช่นเดียวกับด้านหน้าสภาพดีเยี่ยมเลยหนังตึงไม่ขาดฟองน้ำด้านในไม่ช้ำแล้วก็ไม่สุดเลยนะคะ นี่หัวน็อตประตูนะคะไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะทดลองขับได้เลยที่บริษัททออโต้นะคะอยู่ติดถนนใหญ่นะคะสุวินทวงศ์นะเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันนะคะมาดูกันต่อในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 ลิตรนะคะ เครื่องยนต์ D4D VN Turbo นะคะ ให้กำลังนะสูงสุดอยู่ที่ 144 แรงม้าเลย โอ้โห หัวน็อตนี่เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะแผ่นเพจเนาะเลขเครื่องยนต์ตัวถังก็ยังอยู่ครบนะคะ สภาพดีสมบูรณ์เลย ในส่วนของคันด้านหน้านะคะ ก็เดิมๆตรงๆเลยเห็นไหมคะโครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ รับประกันเลยเนาะรับประกันโครงสร้างทุกคันนะคะ หัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยฝากระโปรงเดิมโรงงานมีตาประทับของ Toyota ติดไว้อยู่แบบนี้ชัดเจน แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองนะคะ ก็ยังสภาพดีสมบูรณ์สำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยค่ะว่า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดหรือว่าสูญหาย ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้กับ Toyota Vigo โฉมหน้าแชมป์ 2.5 ตัว E Prerunner Double Cab รถปี 2013 เกียร์ออโต้กับราคา 379,000 บาท เลขไมล์ 221,000 โล ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ